แบบของมีดที่ใช้ผลิตจะถูกเลือกแบบมาจากหนังสือต่างๆ ซึ่งได้เก็บสะสมไว้เป็นจำนวนมาก โดยที่จ่าตุ่มจะเป็นผู้ตัดสินใจหาแบบที่ชอบ และเห็นว่าเหมาะสมกับการใช้งานขึ้นมา มีการดัดแปลงแบบให้เป็นลักษณะของตนเองเพิ่มขึ้น บางทีอาจจะเพิ่มเหลี่ยมแปลงมุม ตามลักษณะของใบมีดหรือด้ามที่ใช้เป็นวัสดุในการทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับด้ามเขาสัตว์ ทินจะต้องออกแบบเข้าด้ามให้เหมาะสมสวยงามซะก่อน เสร็จแล้วจึงมาหาแบบของใบมีดที่จะใช้ติดกับด้าม และเพราะเหตุนี้ มีดที่ผลิตขึ้น จึงไม่ต้องกลัวว่าจะมีแบบที่ซ้ำกันเกิดขึ้น นักเล่นมีดแบบสะสมหลายราย ที่ได้มีโอกาสครอบครองผลงานของที่นี่กันมาแล้ว ถึงเฝ้าติดตามมาเลือกหามีดแบบใหม่ๆ เล่มที่ถูกใจเพิ่มขึ้นในกลุ่ส่วนตัวเรื่อยๆ
ใจทำมีด